ครับก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาหลักสูตรก็มารู้จักวิทยากรกันก่อนนะครับว่า ผมทำอะไรมาบ้างนะครับผมอาจารย์วิชัยปีติเจริญธรรมนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทฝึกอบรมนะครับ สถาบันฝึกอบรมทำงานด้วยใจและ เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทวิทยากรมืออาชีพนะครับผมทำเทรนนิ่งมา 23 ปีแล้วครับได้เขียนหนังสือออกมาเนี่ยนะครับ20 กว่าเล่มนะครับในช่วง 10 ปีแรกเนี่ยที่ผมได้ทำก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมนะครับในเรื่องของกลยุทธ์การติดตามหนี้นะครับ เพราะว่าผมจบนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นะครับแล้วก็เป็นทนายความตลอดชีพด้วยนะครับ ผมได้ศึกษาด้านกฎหมายและก็มีโอกาสได้ไปร่วมร่างนะครับกฎหมายเช่าซื้อกับสคบนะครับแล้วก็ได้ติดตามนะครับพรบทวงถามติดตามหนี้รวมทั้งเขียนหนังสือเรื่องติดตามหนี้ออกมาแล้วเนี่ย2เล่มเล่มแรกที่ถืออยู่นะครับคือกลยุทธ์ติดตามหนี้นะครับซึ่งเคยอบรมให้กับสถาบันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันฝึกอบรมธรรมนิตินะครับ BMS Charter for Angle นะฮะ Toyota Leasing นะครับ Citca Leasing ในเครือของโลเฮงหมงนะครับแล้วก็ให้กับแบงก์ธนาคารต่างๆไฟแนนซ์ต่างๆนะครับผมเคยทำงานที่บริษัทฐิติกรนะครับแล้วก็มาอยู่ที่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ซิก้าถัดมาได้เขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางระบบสินเชื่อแล้วก็เช่าซื้อทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นนะครับผมยังได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องของ การเจรจาต่อรองนะครับในการเร่งรัดหนี้และการเจรจาต่อรองในเชิงธุรกิจด้วยหลังจากนั้นก็จะมีหนังสือนะครับคัมภีร์เพิ่มยอดขายครับ นะฮะนี่เป็นเล่มแรกถัดมาครับ ก็คือนักขายสายพันธุ์ใหม่เรามีโอกาสได้อบรมให้กับธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็น Citibank ธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็มีโอกาสอบรมนะครับและเขียนหนังสือเรื่องการบริการด้วยหัวใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่เราทำขึ้นมาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ต่อกันก็คืออะไรครับก็คือเมื่อคุณขายหรือคุณให้สินเชื่อแล้วคุณก็ต้องมีการเก็บเงิน นะครับคุณต้องมีการบริการและที่สำคัญคือคุณต้องมีการเจรจาต่อรองถ้าคุณขายไปแล้วให้สินเชื่อไปแล้วเก็บเงินไม่ได้ เร่งรัดหนี้ไม่ได้ ไม่สามารถดึงเงินคืนกลับมาสู่ระบบได้แล้วแล้วก็ผมคิดว่ากิจการคุณมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ในฐานะที่ผมได้เขียนแล้วก็ทำงานด้านนี้ภาคสนามโดยตรงนะครับผมก็จะมาบอกคุณถึงเรื่องของการลงลึกในเรื่องของการพัฒนาทีมเร่งรัดหนี้ การพัฒนาตัวคุณเองขณะเดียวกันคุณจะต้องรู้วิธีการวางระบบนะครับเรื่องของการป้องกันปัญหาทุจริตเรื่องของการป้องกันทั้งลูกหนี้18มงกุฎเข้ามาทำอย่างไรครับที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประวัติของผมหรือผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ที่ workwithhearttraining.com หรือนะครับโทรติดต่อมาที่เบอร์ 0818023348 ก็ได้นะครับเพื่อพูดคุย ซักถามรายละเอียดเพิ่มเติมและให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเบอร์นี้เป็น ID Line ของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมยินดีมากเลยครับที่คุณจะได้มาเรียนรู้กลเม็ดเคล็ดลับเพราะว่าวิชาเร่งรัดหนี้เนี่ยเป็นวิชาที่หาคนถ่ายทอดได้ยากและคนที่รู้จริงเนี่ยนะครับลงภาคสนามจริงเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยเปิดเผยหรือไม่ค่อยที่จะบอกเพราะว่ามันเป็น secret ครับมันเป็นความลับแต่วันนี้แหละครับเรานำมาเปิดเผยในคอร์สออนไลน์นี้ซึ่งจะช่วยให้คุณนะครับเรียนที่ไหนก็ได้เรียนได้ทุกที่ทันทีทุกเวลาและสามารถเอากลเม็ดเคล็ดลับภาคสนามเนี่ยไปใช้ได้จริงและทำให้คุณสามารถติดตามเร่งหนี้ได้โดยที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกหนี้ของคุณอีกด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ทั้งผลงานและภาพลักษณ์ที่ดีผมหวังว่าคุณจะรีบลงทะเบียนเรียนหลักสูตรนี้โดยเร็วเลยนะครับ